เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับผมหลังจากคราวที่แล้วนั้นเราสามารถ <laughs> ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้อย่างง่ายดายวันนี้เราจะไปกันต่อทางซีกขวานะครับผมอันนี้ผมก็ได้มีการปรับแต่งตัวละครสักเล็กน้อยนะฮะอู้เกือบลืมก่อนไปเราต้องมีการทำความเคารพผู้ยิ่งใหญ่ทำให้เราผ่านไม่ได้อย่างง่ายดายนะครับผมอย่าลืมต้องตอบแทนผู้มีพระคุณแหมครั้งต่อไปหวังว่าท่านคงจะมาช่วยผมอีกนะครับผมไปไปกันต่อเอาละครับผมเดี๋ยวเราจะมาทางซีกขวานะครับผมหลังจากไปซีกซ้ายมาแล้วเราจะไปดูกันว่าทางขวานั้นจะมีความชิบหายรอเราอยู่ไหมปะไปกันเลย อือหือมีแต่เส้นทางดูดิเส้นทางฉาบไปด้วยสีขาวมันต้องทางที่ขาวสะอาดสดใสแน่นอนจริงไหมคุณผู้ชม มันต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางมันออกจากอินดี้อือหือแม่งโอ้โหเป็นข้างหน้าปราสาทเดี๋ยวข้างหน้ามีมีอะไรบ้างน่ะ มันมีอะไรบอกว่าวะโอ้โหเฉียวหูเฉียวหูจังหวะนี้เฉียวหูเฉียวหูแต่ไม่ได้แดกกูบอกเลยไม่ได้แดกไม่ได้แดกหรอกจริงนี่ดูสเต็ปล็อกหลบด้วยนี่เป็นไงไม่โดนยังไงก็ไม่โดนแดกปะโทไหนดูดิมันคืออะไรอ๋อก็ยิงทะลุไม่ยาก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 ตรงยากตรงกูจะตีมึงอืม ตีสิลูกตีตีสิลูก ไอ้ชิบหายตีหน้าโดนข้างหลังโอ้กูลงก็ได้มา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 มึงมามามาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆนี่เปลี่ยนใหม่ขอนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่า โอจีสามารถเราใส่เท้าสงครามได้ เพราะว่าอันเก่ามันก็ดีหรอกแต่ว่าอันนี้ผมว่ามันเจ๋งกว่ามันใส่ท่าอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ท่าเดียว หนักแน่น มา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 มึงยิงมามึงยิงมาไม่โดนหรอกสเต็ปเทพขาพี่ออกจากพลิ้วอื ขาพี่ออกจากพลิ้วพลิ้วไหวนี่นี่เท้าสงครามอันนี้เลยครูนี่เหวี่ยงค้อนแบบต่อเนื่องกับชุดหนาแน่น นี่กูเลือกเป็นตัวผู้หญิงเลยแต่กูใส่ชุดแม่งแน่นอย่างกับผู้ชายเราก็ต้องเข้าไปอย่างเงียบเชียบอย่าให้เขาได้รู้ตัว ว่าเรานั้นอยู่ตรงนี้แป๊บหน้าขออนุญาตถอยก่อน <laughs> กูบัฟก่อนเผื่อมันเก่ง <laughs> โอเคขออนุญาต โอเค เรียบร้อยโอเคแล้วคุณผู้ชมก็ผมจะเข้าไปอย่างอย่างเงียบๆเข้าไปด้วยความยำเกรงให้เขาไม่รู้ตัวหลังจากนั้นเราก็จะทำการนวดหลังให้เขาไม่ต้องปวดหลังอีกตลอดชีวิตมาดิมาดินี่อันนี้อันใหม่มาดิจังหวะแรกจังหวะแรกจังหวะแรกกูใส่ชุดนี้แน่นครบแล้วก็ถือคอนี้เพื่อกูได้ต้องแลกมาเลยอือเพราะว่าบิวก่อนผมทำมันแบบเป็นชุดพิวนะมันก็เลยแบบโดนตีหนังชิบหายใส่ของอะไรก็หนักไปหมดแต่อันนี้ไม่หนักแล้วอันนี้เป็นสาย strength ล้วน strength แบบแข็งแกร่งโอเคเก็บของ โอ้โหนั่งกันเป็นหย่อมย่ามาแล้วครับท่านผู้เจริญ <laughs> เรามาให้พอแล้วคุณผู้ชมมามึงมาโอ้โหมันมีกี่ตัวมีสองตัวชิวๆสีชิวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยแม่งแรงแรงแรงมึงทำไมวะฮะมึงทำไมโอ้ยมัน ไม่ได้คุณผู้ชมแม่งยาวว่ะของมันยาวกว่าของเราอืมขออนุญาตโอ้โหโอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรแรง แม่งเอ๋ยพลาดได้อย่างไร เราทำมาขนาดนี้กูจะพลาดได้อย่างไรจริงไหม โอเคคุณผู้ชมไม่ได้เราต้อง เริ่มใหม่ผมแยกสูตรให้ครบด้วยค่อยๆเดินค่อยๆเดินคุณผู้ชมค่อยๆย่องค่อยๆย่องไปนวดหลังให้เขาก่อนนวดหลังโอ้โหมันเป็นไฟมันแรงไฟโอ้ยเป็นเป็นนึงขออนุญาตทีละตัวทีละตัวทีละตัวลูกทีละตัวทีละตัว มามามาเอาเงาไงมึงเงาไงโอ้โหแม่ง มึงมึงปราณห่อเพลิงหรือไงมึงมึงทำไมวะฮะเออใหญ่พี่ต้องของขึ้นรู้ไว้เซอ แม่งไม่ว่าที่ไหนที่ไหนก็ชอบเลี้ยงหมา หมาพันนี้คือหมาพันอะไรวะเนี่ยแม่งหมาฟันไฟลุกหรือไงหรือยังไงไม่ต้องโหนไม่ต้องตะโกนไม่ต้องตะโกน เออไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลยว้าวดวงไฟแห่งชีวิตจุดไฟแป๊บ อ่าสดชื่น โอ้โหกูเห็นภาพเลย <laughs> กูเห็นภาพแล้วกูต้องบัฟเออจัดไปก่อนจัดไปก่อนโอเคป่ะ มึงมา มึงมาเลยชายมาดูซิว่าคุณจะเก่าสักแค่ไหนมันคือตัวอะไรวะ อ๋อยักษ์เวทโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร easy easy ตัวนี้กระจอก มามามาโอ้โหแป้งแต่ตัวมันตัวใหญ่มากมาเลยครับคุณผู้ชมครับผมเออเขาหอมไม่เป็นไรนี่นี่ก็บอกเลย ค้อน binding นี้เป็นค้อนที่ดีมาก damage ก็แรงแถมโอ้โหกูขอโทษโอ้กูไม่น่าบูลลี่มันเลยอืออือมาดิมาดิจังหวะคือนี้โอ้ยโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บแดกยาแป๊บอ่าอ่าโอ้แป๊บนึงคุณคุณแป๊บนึงนะคุณคุณรีบหรือเปล่าคุณรีบหรือเปล่าคุณจะกลับไปไหนทำอะไรที่บ้านหรือเปล่าทำไมมึงต้องโอ้โหเฮี้ยกว่ากูขนาดนี้โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งขออนุญาตแดกแดกอะไรก่อนนึงลูกกูแดกได้ทุกอย่างเออไม่โดนหรอกบอกเลยไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดนไม่โดน step กูเทพ step กูไม่โดนกูไม่โดนเหมือนกันยังไงวะยังไงมึงมึงจะหมุนไปไหนเนี่ยไอเวนเออเออเออ เออโอเคคุณผู้ชมมันง่ายนะจริงไหมมันง่าย โอ้โหแม่งขยันยืนเป็นคู่หูเลยเวนมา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 ดิมาดิกูไม่เคยหวั่นอยู่แล้วไม่เคยหวั่นแต่กูเริ่มหวั่นแล้วโอ้ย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 ทำไมทำไมกูถึงเดินติดทำไมค้อนกูถึงติดกำแพงโอ้ยไอหมาเวทอี จีกูไม่อยากจะพูดคำหยาบอือโอ้โหไม่ตัวไม่ตัวผู้ชมเจ๊ผู้ชมเราต้องไปด้วยความหวั่นยำเกรงยำยำทำไมวะไอหมาบ้าไอ อีอีอีแม่งจะแดกกูไม่ได้มามามาเอายังไงมึงมึงไง มึงไงมึงอยากยึกยักมึงอยากยึกยักเดี๋ยวกูล้นเดี๋ยวกูล้นเดี๋ยวกูล้นเออ แม่งเงยเกือบตายมาได้มันช่างสูงซะเหลือเกินแม่แต่ความสูงนี้มีของให้เก็บ ดูซิมันคืออะไรครับหยิบมาดาบอิสตรีโอ้โหชื่อมันดูเท่จังวะ ได้มาแล้วมันต้องลองมันต้องลองอะไรเป็นดาบแทงเหรอเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอืมโอ้โหมันตัวทวงท่าดูเท่จังวะอ๋อคือถือสองมือเป็นเฮ้ยผมคุณผู้ชมว่าฟันเร็วอยู่นะเออไม่แย่ไม่แย่เอออืมอืม combo มันดูได้อยู่ สวัสดีครับท่านมหาจำเริญนั่งทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยผมขอยัดรวมวงด้วยคนได้ไหมครับพี่ โอ้โหแมงกรโคตรแรงเลยบอกเลยโอ้โหนี่มันพี่ใหญ่ของเขาหรือเปล่าแหมเจ้าของวงเล่ามาขออนุญาต <laughs> ปลาล่อเผื่อมีตัวอื่นผมอยากได้โล่มันจังเลยแต่ผมฟันหลายตัวกูยังไม่สุ่มโล่มาสักที มันเออโอ้ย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 พี่ขอโทษพี่ขอโทษ อ่า ไม่น่าโลภมากเลยกู ขอลองใหม่ทีเมื่อกี้มันไม่ค่อยชัดเจนภาพมันไม่ค่อยชัดเมื่อกี้มันแบบมันวืบมันวืบเฉยๆมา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 ขออนุญาตใกล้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 มาดิคนละตุ๊บตับมาล่ะคนละตุ๊บตับโอ้เราเท่ากันอยู่แล้วคนละตุ๊บตับมาล่ะโอ้โลมันหนามากโลมันหนามากโอ้โหถ้าเหวี่ยงแม่งดูเหมือนไกลมากผมบอกเลยทำไมวะเออมาดิมาดิแลกเลือดปะล่ะแลกเลือดปะล่ะเออบอกเลยแดกกูได้ทีเดียวนั่นแหละ บอกเลยว่าจังหวะนี้อัศวินไม่เว้นเต่ากูก็ไม่เว้นเช่นกันอืออือฆ่าหมดไม่สนอะไรทั้งนั้น ตัวใหญ่ชิบหายเลยขออีกตัวขออีกตัวขออีกตัวทุบให้กระดองแหลกทุบเอาหมดทุบทุกอย่าง เออกูนี่มันช่างเหี้ยมโหดจริงเลย บันไดเกมนี้แม่งพูดตรงคุณผู้ชมแม่งปีนนานมาก บันไดแต่ละที่มึงสูงมากเลยนะถ้าคนจริงปีนผมแม่งไม่ปวดแขนอะ สูงจัดจัดโอ้โหโอ้โหตาเรืองแสงมาเลยคุณผู้ชมมึงตาเรืองแสงมาเลยมึงคิดกูมองไม่เห็นเลยไงเวทอือหือทำไมวะเออทำไม เออฟาดให้เอวเคล็ดกันเลยทีเดียวมึงทำไมแล้วมึงรีบหรือไงฮะมึงรอทีละคนก็ได้หมอนวดไม่ว่างติดลูกค้าคนนี้อยู่ไอชิบหาย โอเค ไหนคุณผู้ชมเหมือนได้โล่มาเดี๋ยวดูโล่สิ โอ้โหเท่อยู่นะคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเราชอบค้อนอันเดียวก็พอแล้วอยากเปิดประตูอยากมาดูชีวิตคุณอ๋อโอ้โหแม่งแต่ที่ <laughs> ผมว่าตัวจริงตัวละครเรามันน่าจะจอมพลังนะมันเปิดประตูเองได้ทุกอย่างประตูบ้านก็ใหญ่ใหญ่โอเคนี่ทาง shortcut นะคุณผู้ชมขอถามทางอย่างเป็นมิตรเป็นมิตรสุดๆเป็นมิตรมากเป็นมิตรมิจฉาชีพเออทำไมวะโอ้ยแม่งเอ๋ยเจ็บที่ผายมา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 โอ้ยอีกตัวหนึ่งยิงอีกตัวหนึ่งถือโล่ทำไมวะเราไม่เคยหวั่นเกรงโอ้ยโอ้ยกูเริ่มหวั่นนิดนึงนิดนึงนิดนึงทำไมวะฮะค้อนกูยาวมาโอ้ผมนึงไอ้นี่ขยันยิงแล้วเกินนี่ชิบหายมามามาขออนุญาตซิกแซกหลบแล้วฟาดหูแบะเออเออนวดหน้าท้องให้มีซิกแพคอุ้ย ขยันยิงแล้วเกินนะมึงเนี่ยโอ้เส้นทางอย่างโล่งบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรของมึงอะไรของมึงเนี่ยกูกำลังบ่นอะไรพึมพำพึมพำอยู่ก็โดดมาไอหมาเวนมึงโอ้ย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 ทำไมวะทำไมวะโอ้โหแล้วมึงก็ขยัน รู้มากชิบหายไปซ่อนในพุ่มไอหมาเวน โอ้ยอีนี่ก็ขยันยิงเหลือเกินโอ้ยโอ้โหแล้วแม่งบิงซะด้วยนะพยาจะพยามันอยู่ไหนวะอยู่ไหนอ้าวไงไงมาดิโอ้ยโอ้ยข้างหลังก็มาแป๊บนึงแป๊บนึงขอเทียตัวได้ไหมขอเทียตัวขอพี่สาวก่อนพี่อุตส่าห์ได้ธนูมาพี่ไม่เคยใช้บ่อยเลยขออนุญาตค่อยๆยิงก็อยู่คุณผู้ชมดอกธนูกูเยอะไม่ต้องกลัวดอกธนูกูเยอะมากเยอะมากอีกตัวนึงอยู่ไหนไม่รู้ช่างแม่งเอาตัวนี้ก่อน โผล่หัวมาสิเอออีกตัวอยู่ไหนไหนอีกตัวอีกตัวอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายแล้วชิบหายโอ้นะมึงอะไรวะอยู่ไหนวะมึงนะ ไปไหนอะ มันยิงกูจากทางไหนฟะโอ้ยนี่นี่นี่เอานั่นไงนั่นไงโอ้มึงเดินกระเพกเดินกระเพกเลยนะมึงอีชิบหายแม่งเอ๋ยยิงกูซะโคตรแรง แหมอีกตัวอีกตัวนี่ขยันยิงเหลือเกินมึงขยันยิงใช่ไหมมึงเคยโหแบบไหมมึงจะถอยไปไหนไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยกูสู้สุดฤทธิ์เออ แม่งแต่ละตัวมีแต่ตัวกุมประสาททั้งนั้นเส้นทางกว่าหนามพี่ประชนโชคมาถึงจะเอออะไรวะน่ะเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหดาบมันใหญ่มากหน้าตามคุณคุณนะเหมือนเคยอยู่โอ้โหโอ้โห ครึ่งหลอดเลยเหรอพวกคุณบุญช่องพวกคุณบุญช่องโอมาเสกดาบได้ด้วยมึงทำไมกูมึงทำไมวะฮะมึงทำไมวะมาดิมาดิมาดิเออมาดิความยาวของดาบใครยาวกันมึงว่ามามึงว่ามามาเร็วเร็วเร็วเออไม่โดนไม่ได้แดก ไม่ได้แดกกูหลอกกูบอกเลยมาดิมาดิโอ้ยมาดิแลกแลกโอ้ยไม่แลกไม่แลกดีกว่า <laughs> ไม่แลกดีกว่าโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บมากโอ้ยมียาแดกเหมือนกันด้วยมามามามันน่าจะมีแค่ขวดสองขวดแล้ววะกูมีเยอะกว่าอยู่แล้ว เออเอาโอ้โหไม่ถึงไม่ถึงโอ้โหมันฟันแรงมากมันฟันกูทีครึ่งหลอดเลยชิบหาย โอ้โอเคยังไง support ดาบไม่โดนไม่แดกยังไงโอ้ยยังอย่าพึ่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 งได้ไหมล่ะพี่ขออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันเถื่อนมากมันเถื่อนมากอยู่ๆก็มีตัวเถื่อนอุ้ยครึ่งหลอดมึงฟันแรงจังวะ เอาชิบหายยาหมดเวรตะไลแล้วกูเวรตะไลแล้วกู มาดิเออเออเราแลกดาบสุดใจมาล่ะมามายังไงเออค่อยๆห่วยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่ารีบร้อนโอ้โหดาบมันบล็อกเราได้โอ้โห โอ้โหโคตรแรง กูจะตายไหมเนี่ยกูยังไงยังไงอ้าวยามันก็หมดยามันหมดผู้ชมแต่เลือดกูน้อยกว่าเดี๋ยวทำยังไงดีกูคิดไม่ออกเลยทำไงอ่ะเออเราต้องวางแผนต้องสู้อย่างมีสไตล์สู้อย่างมีสไตล์สู้อย่างมีสไตล์มึงเอออีกทีเดียวกูขออีกทีเดียวเออ ไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกเลย เฮ้ย easy บอกเลยว่าเลือดกูเหลือแค่นี้แต่กูก็สู้นะครับ เออกูบอกเลยจนกว่ากูเจอจุดไฟอันใหม่ข้างหน้ากูจะไม่กลับกูจะไม่เติมเลือด มาผมว่ามันน่าจะไม่มีอะไรมั้งน่าจะมีตัวง่ายๆอ่ะ น่าจะ <laughs> มันจะมีว่าเห็นเห็นอะไรอยู่หลังประตูแต่ว่าเฮ้ยโอ้โหดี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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งพี่ใจเย็นพี่เย็นนะมามามาค่อยๆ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 มาเอ้ยเดี๋ยวทางขวาทางขวามือ บ้า เกะกะโว้ยกูจะไปต่อหลีกไปโว้ยเกะกะทุกตัวเลยพวกมึงเนี่ยโอเคถึง โอ้ยแม่งเดินสักไกลชิบหายมา มาดีหน่อยตัวนั้นมันไม่มีเกิดใหม่คุณผู้ชมนั่นเป็นตัวแบบทีเดียวตาย ไม่มีเกิดน่าจะเป็นตัวพิเศษมามึงนี่นี่นี่เมื่อกี้มึงตุยหลังกูใช่ไหมฮะตุยหลังกูใช่ไหมเอ้ย แม่งเอ้ยอุตส่าห์จะมาเทพๆแล้วแม่ง เปิดประตูอันยิ่งใหญ่โอ้เส้นทางอีกยาวไกล <laughs> ทางมันเยอะจัดๆเออเดี๋ยวนะ มันมีแต่โอ้โหแม่งก็ขยันยิงกูเหลือเกินมึง โอ้ยกูละเหนื่อยเอามาแลกคนละดอกสองดอกเออตายไส้ชิบหาย โอ้ยมีแต่ตัวขยันยิงจังวะฮะมึงขยันยิงจังวะฮะมึงเป็นอะไรนักหนา ที่บ้านไม่มีใครเป็นเป้ายิงหรือไงเออ แม่งเอ้ยโอเคโอ้ได้ชุดมาขอบคุณครับเข้าไปด้วยความเงียบแล้วเข้าไปนวดหลังให้เขาได้อย่างสบายใจ มึงมามึงมาตายสิชิบหายเออเรียบร้อย ผมว่าหนทางมียาวไกลมากคุณผู้ชมโอ้โหที่นี่มันมีตัวอย่างนี้เยอะจริงเว้ย มีทุกที่เลยหรือไงวะมา ผมเต็มที่อยู่แล้วมามึงว่ามาครับ คุณว่ามาเลย มาว่ามาดิโอ้โหเรามีอะไรทุกอย่างเท่ากันหมดคุณคิดว่าคุณจะชนะผมได้เหรอผมน่ะชำนาญยิ่งกว่าคุณอีกด้วยซ้ำเออแดก buff ซีทีเงี้ยง่ายเลยเวน เฮ้ย easy หมวกมันเท่จังวะ <laughs> ชุดเดียวกับกูเป๊ะแต่หมวกมันเท่กว่าคุณผู้ชมหมวกเป็นไหอะผมอยากได้ไหมั้งอะเอาไหมาคลุมหัวบ้าง เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงบอสวะเนี่ยไกลเหลือเกิน โอเคครับแต่เมื่อไหร่จะมีที่จุดแสงมีไหม ทางมันเอ้ยโอ้โหสุดยอดเจอแล้วเรียกว่าพูดปุ๊บก็เจอปั๊บโอ้ขออนุญาตจุดแสงสว่าง ให้ในใจเธอ โอ้ยแต่เมื่อไหร่กูจะเจอบอสวะเนี่ยแม่งไกลเหลือเกิน ทางก็ซับซ้อนซ่อนเงื่อนซะเหลือเกินโอ้โหยังมีทางให้กูโดดลงมาได้อีก เอ่อนะขออนุญาตหาทาง ลงแบบปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินอึ๊บโอเค หลบไปเจ้านกอินทรีเออโอ้โหข้างล่างนั้นเป็นหอคอยคุณผู้ชมอาจจะเป็นบอสก็ได้มั้งเป็นปะวะอึ๊บเสียเลือดไหมไม่เสีย อือเส้นทางมันช่างคดเคี้ยวซะเหลือเกิน โอ้โห ถึงเส้นทางที่คดเคี้ยวแต่ก็มี item ให้เราเก็บโอ้โหถ้าตั้งค่าปีกเดียวเหรออ่านถูกปะวะอ่านไม่ทันเออประตูจะเป็นเศร้าชิบหายประตูบอสอยู่นี่มันก็อยู่ตรงจุด warp เมื่อกี้กูเสือกเดินดีทางกูก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันมีทางออกเยอะจังวะแล้วไม่เห็นมีบอสเลยแม่งเอ้ยโอเคมาคุณผู้ชมเราได้เวลาสำหรับคลิปนี้เวลาเปิดอย่างอลังการ โอเคกูแดกยา buff แล้วมา โอเคสุดใจเข้าคุณผู้ชมแล้วไปกันเลย อืมมันคือคนแล้ววะ บอสเป็นประเภทคนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห พี่ครับพี่กูตั้งหลักหน่อยก็ดีไม่ได้ไหมคืนชาติมาแลกแลกได้ไหมโอ้แลกไม่ได้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชมได้อยู่ได้อยู่เอออ่า เขาเรียกว่าเป็นการ warm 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 ตอนนี้คือ warm มาใหม่เมื่อกี้แค่น้ำจิ้มจริงนะมาเพื่อนกูเรียกเพื่อนกูไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกอุ้ยโอ้แม่งป่ามาอย่างแรงมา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 เลยกูรอมานานแล้วกว่าจะถึงมึงเนี่ยกู ทางเส้นทางช่างลำบากเหลือเกินโอ้โหแม่งมีเรียกดาบอืมไม่ได้แดกไม่ได้แดกโอ้ดาบคู่มันเท่มากคุณผู้ชมอยากได้กอดจังเลยอืมมีมีส่งมีเสกดาบไปเลยลูกพ่อเอออย่างไรลูกพ่อเออดีมากกูขออนุญาตเก็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเจ็บชิบหายอ่าแม่งเงยกินไปกูลืมไป buff แม่งทับกันแต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาดิมาดิเออไม่เป็นไรกูเซตนี้เซตนี้กูความถึงอยู่แล้วโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงก็ครึ่งหลอดแล้วโอ้ยโอ้ยไม่โดนไม่โดน โอ้ยนี่ โอ้ยเฮียแรงเหลือเกินแรงเหลือเกินโอ้ยมันมีดาบคู่เท่จังวะมามึงมามึงมาดีมากดีมากเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้โหเออ โอ้แป๊บนึงพ่อคุณติดไฟพ่อคุณกูติดไฟแล้วโอ้ยดีมากโอ้โหแม่งลูกพ่อลูกพ่อแม่งเก่งจังวะเก่งกว่ากูอีกมาอีกนิดนึงอีกนิดอีกนิดมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงจัดจัดแรงจริงๆแรงมึงนี่มึงเก่ง เรียกว่าเปิดมาตอนที่สองดีอยู่ไม่แย่ <laughs> แต่กูเสียดายดูเลือดมันสิ ออกมาเลยจอนลูกพ่อรอบสามมึงมาบอกเลยกูสู้ไม่ถอยกูจะไม่เรียกโอ้ยโอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยโอ้โอ้ยแม่งกูพยายามไม่สะบัดในเกมนี้แต่กูก็แทงแรงเหลือเกินเอาเอา เดี๋ยวใจเย็นมึงใจเย็นนิดนึงเพื่อนมึง โอ้โหจอนกูยังบัฟอยู่เลยโอ้แบงแม่เจ้าแม่เจ้าอ่าโอเคมาเอามาเราเลือดเต็มเท่ากันแล้วอ่ะโอ้โหจอร์ดจอร์ดมึงจะปามีดพิษทำเพื่อมึงตีมันสิลูก เออโอ้โหโอ้โหแม่งปาดโอ้โหจอร์ดผมถึงมากมาดิมาเอออย่างนั้นแหละโอ้อย่างนั้นแหละอย่างนั้นอย่างนั้นโอ้อย่างนั้นมึงไปตีจอร์ดกูสิลูกอ๋อโอ้ยโอ้โหโอ้โหแรงจังวะเออเออแม่งตีหนึ่งทีแดกกว่าจานหนึ่งขวดเอ้าจอร์ดเร็วจอร์ดจอร์ดมึงทำงานมากกว่านี้แม่งกูไล่มึงออกจอร์ดเร็วๆจอร์ดมึงล่อมันนู้นมึงไปฟันมันโอ้ยนี่ก็ขยันฟันกูเหลือเกินโอ้ อ่าโอ้ยแม่งโดนอุปกรณ์ทับตายโดนอุปกรณ์ทับตายเดี๋ยวยาเดี๋ยวยามามามายังไงจอร์ดจอร์ดโอ้โหจอร์ดจะครึ่งหลอดแล้วจอร์ดจะครึ่งหลอดแล้วจอร์ดจอร์ดพ่อรู้ว่าจอร์ดทำได้เดี๋ยว
นานี้
ใช่โอ้ เหือ เหือ โอ้โหท่าใหม่ใช้ไรกว่าเดิมกูไม่เคยเห็นมาก่อน คำว่ายอมแพ้มันไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของผมนะครับเราต้องสู้จริงไหมเกมนี้เขามาเพื่อทรมานกูอยู่แล้วมึงมามึงมาขออนุญาตเก็บของเก่าก่อนนะครับมามึงมามึงว่ามามึงจะทำอะไรโอ้โหแม่งโอ้โหยังโดนอีกเหรอโอ้โหกูนึกว่ากิ้งผมพ้นมาจอร์ดจอร์ดอย่าบัฟได้ไหมจอร์ดไปเลยจอร์ดเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นจอร์ดอย่างนั้นจอร์ดอืมแม่งหลบได้ไม่เป็นไรจอร์ดพ่อรู้ว่าจอร์ดทำได้มึงอย่าปามีดพิษดิ โอ้ยแม่งเอ้ยไอของตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช้ปามีดในตัวกูไอเวนมามาดิเออแลกเลือดแลกเลือดโอ้ย บอกเลยว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความบรรลัยอยู่ที่นั่น มา ผมสู้สุดใจมันต้องมีสักวันแล้วที่มึงกูจะชนะมึงเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่มันปาดแรงมากจริงปาดแรงจริงบอกเลยเก็บของเก่าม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 าเออดีมากจอเออดีมากงานนี้มึงรอดดีมากอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออเออมามาค่อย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 มาอะไรคุณผู้ชมเพราะว่าผมทำคอร์สมันเป็นคอร์สคอร์สเลือดโอ้คอร์ส bleeding เออแบ่งเอ้ย อู้ เออแบ่งไอ้คมคนไหนที่เจ็บมากอืมยังไงไม่โดนหรอกเว้ยเอาเอายังไงจอดจอดจอดเอามันจอดเอามันเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเลยลูกเอออย่างนั้นละพ่ออย่างนั้นเออนั่นแหละขอแค่พ่อทำ combo ก็พอขอให้พ่อทำ combo ต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้ยโอ้โอ้โหดาบแม่งยาวมาโอ้โอ้เดี๋ยวขอนิดขอนิดพี่ขอโอ้มันชาร์จดาบมามองมองดาบมองดาบแล้วหลบเออโอ้โหมองเต็มหน้าเลยเออ เออแสงมาแสบตาซะเหลือเกิน กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยกูควรเรียกคนอื่นมาช่วยดีไหม
Two thousand years later.
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ที่เติมความฝัน เออมึงมา กูจะไม่ถอย กูจะไม่ปิดเกมนี้จนกว่ากูจะชนะมึงได้มึงว่ามา แม่งเอ้ยมึงมึงเก่งมากกูพุ่งตัวมึงไม่มีโอกาสให้กูตีเลยแล้วผมลุกเล่นสายเหมือนแบบแลกเลือดอะคุณผู้ชมผมแบบคือผมเอาเท่าสงครามมาเพื่อแลกโดยเฉพาะแหละ เออ เออมึงมาดิเออโอเค มาเอายังไงยังไงดีมากจอร์ดจอร์ดโอ้โหเห็นไหมคุณผู้ชมมันตีติด bleeding แรงนะแต่ว่าแบบแม่งไม่ให้โอกาสที่กูได้ตีเลยโอ้ อ้าโอ้โหแม่งไงกูอยากได้ดาบคู่มึงเหลือเกินกูอยากได้ชุดมึงด้วยเออดีมากจอร์ดมึงอย่าไปยืนบัฟมันต่อหน้ามันสิอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละจอร์ดลูกพ่อตีมันลูกโอ้โหมันเสียงดาบไม่เป็นไรให้จอร์ดบูไปให้จอร์ดว่าเออให้มันสนใจจอร์ดเขาไว้เออครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วอย่างนั้นเนี่ยเนี่ยถ้าเป็น combo เนี่ย combo เนี่ยจังหวะจังหวะอู้จังหวะจังหวะนี้คิดถึงจังหวะโอ้คิดถึงจังหวะคิดถึงจังหวะอีกนิดอีกนิดเอออีควายโอ้โหแม่งเอ้ยทีเงี้ยเสือกง่ายโอ้โห ไม่น่าเชื่อ มึงง่ายก็ง่ายเวลายากก็ยากบันไหลโอ้โห เออเก่งมากจอร์ดเดี๋ยวพ่อกลับไปพ่อใช้ดีกีสองเม็ด เออกว่ากูจะผ่าน เหนื่อย